สวัสดีครับร้านทำไมทีสวิตครับผมช่างเอ็กซ์นะครับก็วันนี้ไปเป็นแบตเตอรี่ครับผม MacBook Pro นะครับผมอันนี้ก็ A15 11708 ครับมาในการแบตเตอรี่บวมนะครับผมไม่เก็บไฟแล้วก็ดึงอะแดปเตอร์ก็ดับเลยนะครับ นี่ฮะดึงใส่ชาร์จปุ๊บก็จะมีอาการดับเลยนี่ก็เป็นอาการของแบตเตอรี่เสื่อมชาร์จไฟไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วก็เรารับกลับได้เลยนะครับคุณลูกค้าก็ใช้งานได้ปกติเลยครับยาวๆแบตเตอรี่ก็มีประกันให้อยู่นะครับผมก็สามารถใช้งานได้เลยครับผม ก็หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จแล้วเราก็จะมีการคลีนเครื่องนะครับผมทำความสะอาดฝุ่นที่อยู่ด้านในให้ด้วยนะครับผมก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาทางเพจ Smile IT Service ได้ทุกสาขาครับผมก็จะมีทั้งหมด 8 สาขานะครับผมมี สาขา Terminal Asok นะครับผมแล้วก็ สาขาท่าพระ แล้วก็ สาขาวัชรพล Mega Bangna Terminal Asok นะครับแล้วก็สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับผมไอฟิลบางนาครับ ลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถแวะใช้ได้บริการได้ทุกสาขาครับผมก็มีสาขาจันทบุรีด้วยครับ เป็นแบตเตอรี่ ลงโปรแกรมก็สามารถ ทำได้นะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมช่างขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ